ทีนี้มันเป็นหัวข้อที่สองครูเองก็รู้สึกว่า พลาดไปนิดตรงที่ไม่ได้ให้หัวข้อไว้การเคลื่อนที่ของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง พอจะบอกได้ไหมคะว่า สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังน่าจะเป็นอะไรบ้าง ตั๊กแตน เอ๊ะตั๊กแตนมันไม่มีส่วนแข็งเลยเหรอในตัวมัน พวกตั๊กแตนพวกแมลงนี้ มีส่วนแข็งในตัวไหมคะ เปลือกแข็งนะ เปลือกแข็งลักษณะอย่างนั้นเขาใช้คำว่า exoskeleton ก็คือกระดูกนอกเนื้อกระดูกหุ้มเนื้อ แต่พวกเราเป็นอะไรนะคะ endoskeleton เรามีเนื้อหุ้มกระดูก เขาเปรียบเทียบเหมือนกับเวลานักเรียนนั่งรถ ถ้านักเรียนขี่รถจักรยานยนต์อันนั้นลักษณะเหมือน เนื้อหุ้มกระดูกหรือกระดูกหุ้มเนื้อ เนื้อหุ้มกระดูกชนเป้งก็ให้เราก็เละด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วกระดูกที่ว่านั้นก็คือรถจักรยานยนต์แต่ถ้าเรานั่งรถยนต์ มันจะมีเปลือกข้างนอกถึงแม้จะไม่แข็งแรงเท่าไหร่แต่เวลาประสบอุบัติเหตุแล้วเป็นไงคะ มันก็ยัง เรายังน้อยหน่อยเจ็บน้อยหน่อยนะคะก็ลักษณะเหมือนกระดูกหุ้มเนื้อเพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้ ส่วนที่เป็นแมลงนั้นมันก็จะมีกระดูกเหมือนกันมันแต่เราจะไปบอกว่ามันเป็นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังก็คงไม่ใช่ นะคะแต่มันเป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิตประเภทที่ มีโครงร่างแข็งแต่มีประโยชน์ในเรื่องของการเคลื่อนที่หรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทีนี้ การเคลื่อนที่ของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ก็น่าจะเป็นแมลงก็เข้าข่ายได้แล้วมีอะไรอีกไหมคะ แมงกะพรุนพวกนี้อยู่ในน้ำผีไอ้พวกแมลงมักจะอยู่บน บกนะคะและมีอะไรอีกคะ ไส้เดือนไส้เดือนก็เป็นสัตว์บกเพราะฉะนั้นอันนี้เองที่ครูบอกว่าไม่ได้ บอกไว้ก่อนนะคะก็ ยังไงเราก็เดี๋ยวเราก็จะดูกันว่ามีเวลาช่วงได้แค่ไหนที่เราจะใช้อันนี้นะคะ สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอยู่ในน้ำ และที่อยู่บนบก มันเคลื่อนที่ได้อย่างไร และมีกลไกในการเคลื่อนที่เหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรบอกได้ไหม สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่อยู่ในน้ำ และ ที่อยู่บนบก มันเคลื่อนที่ได้อย่างไร การเคลื่อนที่กลไกการเคลื่อนที่ของมันเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรบอกได้หรือไม่ นะคะ เคลื่อนที่ได้เหมือนกันไหมเอ่ยเอางี้ก่อน ที่อยู่บนบกกับในน้ำ คนละเรื่องนะคะ ถ้าอยู่ในน้ำมันจะมีโครงสร้างที่สามารถที่จะทำให้พุ้ยน้ำหรือทำอะไรที่ตัวมันเคลื่อนที่ไปได้นะคะในน้ำกับบนบกนี้นักเรียนคิดว่าแรงเสียดทานที่ไหนจะมากที่ไหนจะน้อยต่างกัน ในน้ำ แรงเสียดทานมากกว่าข้างบนแรงเสียดทานน้อยกว่า จริงเหรอ นะเดี๋ยวดูกันว่าอะไรกันแน่ ในกรณีนี้เขาบอกว่าสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังที่อาศัยอยู่ในน้ำเนื่องจากน้ำมีแรงเฉพาะน้ำนะไม่ใช่ตัวเราเองนะหรือไม่ใช่ตัวสัตว์เนื่องจากน้ำมีแรงเสียดทานน้อย และ สิ่งที่อยู่ในน้ำสามารถจะลอยตัวอยู่ในน้ำได้ อาศัยแรงดันน้ำช่วยในการเคลื่อนที่ก็พอแล้วส่วนใหญ่ แต่พวกที่อยู่บนบกนั้นเป็นไงคะ การที่จะเคลื่อนที่ได้แต่ละอย่างอย่างไส้เดือนนักเรียนคิดว่ามันเคลื่อนที่ได้ง่ายๆไหม มันแถกๆไถๆไปมันเหนื่อยนะ มันน่าจะมีอะไรในตัวของมันช่วยในเรื่องของการเคลื่อนที่ นักเรียนคิดว่าอะไรในตัวของมันที่จะช่วยได้ เดือยบางคนว่ารู้ว่ามีเดือยมี กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อนั้นมันมีกล้ามเนื้อพิเศษด้วย มันมีสองรูปแบบที่ทำให้เดี๋ยวตัวก็หดได้เดี๋ยวตัวก็ยืดยาวได้นะคะนั่นเป็นเรื่องความสามารถเฉพาะตัวนะคะเขาบอกพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่อาศัยอยู่บนบกจะต้องมีกล้ามเนื้อที่ช่วยในการเคลื่อนที่บนพื้นดิน เพราะจะต้องเคลื่อนที่ต้านแรงโน้มถ่วงของโลก เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อขาก็ดีหรือปีกก็ดีจะช่วยในเรื่องของการเคลื่อนที่ได้นะคะนั่นเป็นเรื่องที่เขาพูดถึงเกี่ยวกับ การเคลื่อนที่ของพวกสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ อันแรกที่เขาจะพูดถึงกันก็คือ แมงกะพรุน แมงกะพรุนนั้นก็คือ jellyfish fish หมายถึงอะไรคะ ปลาเจลลี่ วุ้นวุ้นปลาวุ้นนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของภาพของ แมงกะพรุนที่เหมือนกับผ่าตามขวาง ผ่าลงก็ต้องผ่าตามยาวลงมานะคะ จะเห็นว่ามีส่วนที่ ส่วนนี้เป็น mouth เขาใช้คำว่า mouth anus นักเรียนเข้าใจว่าไงคะ mouth คืออะไร anus คืออะไร anus คือทวารหนัก mouth คือปาก เป็นเราทางเข้าทางออกทางเดียวกันนี้นักเรียนคิดว่ามันจะดีไหมเนี่ย รับประทานเข้าไปแล้วเวลาจะถ่ายก็ออกทางเนี้ยไม่ค่อยจะดีเนาะแต่พวกนี้มันยังไม่มีโครงสร้างอะไรซับซ้อนเพราะฉะนั้นมันเข้าทางไหนก็ออกทางนั้นก็ช่างมันเถอะมันทำอย่างนี้มันตั้งนานแล้วมันคงไม่รู้สึกอะไรแต่พวกเรานี้รู้มากเกินไปมีทั้งกลิ่นมีทั้งรสมีทั้งอะไรเราบางครั้งเราก็ปฏิเสธเข้าไปเรายอมทุกอย่างแต่ออกมาเราไม่ค่อยจะยอมว่า ถ้าขืนเอานี้ออกมาเราไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ บางครั้งแค่อาเจียนออกมาเราก็คงไม่ไหวแล้วด้วยซ้ำนะเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะออกแต่มันก็ออกมา เพราะฉะนั้นในช่องที่พูดถึงนี้นะคะตรงนี้เป็น mouth ก็ได้เป็น anus ก็ได้แล้วก็ไอ้เส้นๆที่อยู่รอบๆตัวของมัน เรียกว่าอะไรคะ tentacle ก็คือหนวด นักเรียนสังเกตคำว่าหนวดให้ดีนะคะ หนวดเล็กๆบางคนเขาเรียกหนวดหรือแส้ของยูกิน่ามันเรียกว่า flagellum หนวดของพวกสิ่งมีชีวิตประเภทพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเราเรียกว่า tentacle พอไปเจอหนวดอันอื่นอีกชื่ออีกอื่นอีกหมวดคนก็คนละเรื่องอีกเพราะฉะนั้นระวังเรื่องหนวดให้ดี ว่าหนวดภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนั้นมีเยอะ สำหรับอันนี้นั้นก็จะเป็น tentacle นะคะ epidermis นี่คืออะไรคะ epidermis นั้นก็คือเซลล์นอกสุด โครงสร้างอยู่ข้างในเขาเรียกว่า mesoglea แล้วส่วนตรงกลางนี้เขาเรียกว่า gastrovascular cavity ก็คือช่องว่างที่ทำหน้าที่ในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของ รับประทานการกินอาหารนะคะ สำหรับ jellyfish หรือแมงกะพรุนเป็นสัตว์ที่มีเนื้อเยื่อสองชั้น ชั้นนอกกับชั้นในขอโทษชั้นนอกกับชั้นในสุดนะคะตรงกลางมีของเหลวที่เรียกว่า mesoglea แทรกอยู่ตรงกลาง คำว่า meso นั่นคือตรงกลางนะคะ endo ใน ecto นอกเวลาที่เรารู้ชื่อพวกนี้เราจะรู้ที่อยู่ของมัน mesoglea ก็คือของเหลวที่อยู่แทรกอยู่ในระหว่าง ectoderm กับ endoderm นะคะคำว่า derm หรือ dermis หมายถึงผิวหนัง หนังสือของเรารายละเอียดก็มีนะคะนักเรียนก็ดูจากในหนังสือเห็นว่าในสไลด์ก็พอจะบอกรายละเอียดได้ ก็ คิดว่าเราจะได้ไม่ต้องไปพูดซ้ำซ้อน การเคลื่อนที่ของ jellyfish หรือแมงกะพรุน มันเคลื่อนที่โดยอาศัยการหดตัวของเนื้อเยื่อบริเวณขอบกระดิ่ง กระดิ่งอยู่ตรงไหนมันมีกระดิ่งติดอยู่ตรงไหนคะ ส่วนขอบ บางคนก็เรียกขอบกระด้งขอบอะไรก็แต่คือมันเป็นลักษณะเหมือน ร่มมานะคะร่มแบบโดดร่มมานะร่มกลมๆอ่ะ ส่วนที่อยู่ข้างบนนะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าส่วนนี้เขาเรียกว่า bell ใช่ไหมคะ อันนี้ bell ก็คือกระดิ่งส่วนทั้งหมดโค้งๆเนี่ยคือ bell หรือกระดิ่ง ส่วนข้างล่างส่วนที่เป็นขอบริมนี้นะคะก็ คล้ายๆคำก็จะใช้คำว่า lappet นี่นะคะ เป็นเนื้อเยื่อบริเวณขอบกระดิ่งและผนังลำตัวสลับกัน ส่วนยาวๆนี้อะไรเอ่ย tentacle นะคะ มีคำว่า oral กับ oral arm นะคะก็เป็นส่วนปาก ส่วนปากนี้ก็เป็นส่วนที่ห้อยมานี่ก็เป็น แล้วก็มีคำว่า stomach pouch ก็คือส่วนที่เป็นกระเพาะก็คือช่องว่างที่ทำหน้าที่ในการย่อยอาหารนั่นเอง มันแมงกะพรุนถามว่าเคลื่อนที่ได้อย่างไร แมงกะพรุนเคลื่อนที่ได้โดยการหดตัวของเนื้อเยื่อบริเวณขอบกระดิ่ง และผนังลำตัวสลับกัน มันยิ่งมีสัตว์ที่มีโครงร่างซับซ้อนขึ้น การเคลื่อนที่และการเคลื่อนไหวจะมี ส่วนช่วยมากขึ้น ต่างกับพวกเซนเดียใช่ไหมคะ อย่างอะเมบามีอะไรช่วยนะ ซีโดโพเดียม อย่างยูกลีนามี แฟลเจลัม อย่างพารามิเซียมมี ซิเรีย พอแมงกะพรุนนี้ มันจะมีการหดตัว ของกล้ามเนื้อและก็หดตัวของบริเวณเนื้อเยื่อขอบกระดิ่งนะคะ ดึกนิดนึง อันนี้จะเป็นอันสุดท้ายที่เราพูดถึงกันในช่วงนี้ การเคลื่อนที่ดังกล่าวที่ก็บอกว่า เกิดจากการหดตัวของเนื้อเยื่อบริเวณขอบกระดิ่งและผนังลำตัวสลับกันทำให้เกิดแรงดันของน้ำ ผลักตัวแมงกะพรุนให้พุ่งไปในทิศทางตรงกันข้ามกับน้ำที่พ่นออกมา นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าส่วนของน้ำพ่นออกมาข้างล่างอันนี้รูปเหมือนกับในหนังสือของเรานั่นเองนะคะ เราจะเห็นว่าส่วนน้ำพุ่งมาด้านล่างตัวมันเองไปตามทิศทาง ลูกศรนี่เองพุ่งขึ้นไปด้านบน นี่เป็นการเคลื่อนที่ของแมงกะพรุนต้องอาศัยกล้ามเนื้อช่วย กล้ามเนื้อส่วนไหนได้บ้างแล้วก็นอกจากนั้นมีการ แรงดันของน้ำผลักตัวแมงกะพรุนให้พุ่งขึ้นไป ช่วงนี้เราจะพักสักครู่เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง สิ่งมีชีวิตประเภทพวกสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังต่อนะคะ